มหายุทธสถานภพ ตอนที่ 315 เขามาที่ลานประมูลตั้งแต่เช้าและตามกฎเดิมของลานประมูลในฐานะผู้แข็งแกร่งระดับราชาเทพเขาจะได้อยู่ที่ตำแหน่งด้านหน้าที่ใกล้ ฮ่าฮ่า ห้องโถงประมูลมีพื้นที่กว้างมากและตำแหน่งด้านหน้าเป็นพื้นที่แบ่งแยกกันทั้งหมดเฉพาะผู้แข็งแกร่งระดับราชาเทพเท่านั้นที่มีสิทธิ์ที่จะนั่งที่นี่หากนำผู้ติดตามหรือศิษย์มาด้วยต้องยืนข้างๆเท่านั้น ถึงกระนั้นผู้ที่มีสิทธิ์ยืนที่นี่ต่างมีสีหน้าหยิ่งยโส ตามเวลาที่ผ่านไปมีคนหลั่งไหลเข้ามาในลานประมูลอย่างไม่สิ้นสุดและในไม่ช้าทั้งห้องโถงก็เต็มไปด้วยผู้คนมีกล่องหลายกล่องอยู่รอบๆห้องโถงและมีกองกำลังหลักเพียงไม่กี่ในเมืองอคินภาเท่านั้นที่มีสิทธิ์เข้ามาในสถานที่แห่งนี้ ขนาดของเมืองอคินภาในโลกดาราคุณนั้นไม่เล็กมีผู้แข็งแกร่งมากมายที่มาร่วมการประมูลในครั้งนี้ยกเว้นผู้ที่มีสิทธิ์เข้าไปในห้องส่วนตัวราชาเทพที่นั่งอยู่ในห้องโถงก็มีถึงหลายร้อยคน ง่าง ตามด้วยเสียงของถูกเคาะเสียงก้องกังวานดังก้องไปทั่วทั้งห้องโถงและบรรยากาศที่เสียงดังเล็กน้อยก็เงียบลงในทันที ตรงกลางห้องโถงมีแท่นสูงลำแสงส่องลงมาและร่างหนึ่งค่อยๆ โผล่ขึ้นมาเหนือแท่นสูง ทุกคนจ้องมองไปรวมทั้งหลัวซิวเมื่อร่างนั้นแข็งตัวเขาก็พบว่าเป็นชายวัยกลางคนที่เขาเห็นเมื่อตอนที่เขามาที่ลานประมูล ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าร่วมการประมูลในครั้งนี้ของเมืองอคินภาข้าชื่ออิงบูเฉิงเป็นประธานในการประมูลครั้งนี้ชายวัยกลางคนยืนอยู่บนแท่นเวทีสูงด้วยรอยยิ้มจางๆบนใบหน้าและกำหมัดคำนับให้ทุกคนในห้องโถง หลัวซิวพบว่าราชาเทพหลายคนต่างก็กำหมัดคำนับกลับดูเหมือนว่าชายวัยกลางคนคนนี้มีตำแหน่งบางอย่างในเมืองอคินภา ฮ่าฮ่าข้าจะไม่พูดมากไปกว่านี้แล้วมาเริ่มการประมูลสมบัติชิ้นแรกกันเถอะ ตามด้วยเสียงของอิงบูเฉิงพูดจบกระบี่เทพที่เปล่งประกายก็ปรากฏขึ้นบนแท่นสูงกระบี่เล่มนี้ลอยอยู่กลางอากาศเผยให้เห็นแสงกระบี่ที่แข็งแกร่งแรงกล้า ทั้งตัวของกระบี่เล่มนี้ทำจากสารจริงทองแดง และมีนักค่ายเทพระดับ8ได้จารึกค่ายกลด้วยตนเองเป็นอาวุธที่หายากในหมู่ราชาแห่งศัสตราวุธ ราคาขั้นต่ำอยู่ที่1 ล้านแก้วเทลชั้นกลางแต่ละครั้งที่เสนอราคาไม่น้อยกว่า 10,000 เมื่อรายการประมูลชิ้นแรกปรากฏขึ้นมีผู้คนหลายคนเริ่มประมูลทันทีเพราะในระดับแดนเดียวกัน ยิ่งระดับอาวุธดีมากเท่าใดพวกเขาจะยิ่งมีความแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้นหากเผชิญกับคนที่อยู่ในแดนเดียวกันจะมีโอกาสชนะมากขึ้น เช่นเดียวกับนักค่ายเทพและนักกลั่นยานักพันกลั่นนั้นหายากในหมู่นักยุทธการกลั่นอาวุธที่ทรงพลังไม่เพียงต้องการวัสดุที่ดีเท่านั้นยังต้องการจารึกค่ายกลระดับสูงด้วย ความแข็งแกร่งและระดับของค่ายกลที่จารึกนั้นก็มีอิทธิพลอย่างมากต่ออาวุธด้วย หลัวซิวไม่สนใจกระบี่เล่มนี้สักนิดเพราะด้วยระดับของเขาแค่เขามีวัตถุดิบเขาก็สามารถกลั่นอาวุธออกมาได้ในปริมาณมากอย่างง่ายดาย หากเปลี่ยนราชาแห่งศัสตราวุธให้กลายเป็นชั้นล่างชั้นกลางชั้นสูงและชั้นยอดงั้นกระบี่เทพที่ถูกประมูลในขณะนี้จะเทียบเท่ากับชั้นกลาง โดยทั่วไปราคาของราชาแห่งศัสตราวุธชั้นล่างจะอยู่ที่ประมาณแก้วเทลชั้นกลาง2 ล้านในท้ายที่สุดกระบี่เทพเล่มนี้ประมูลออกไปได้มากกว่า4 ล้านซึ่งมากกว่ามูลค่าของราชาแห่งศัสตราวุธชั้นล่างถึง2 เท่า หลังจากนั้นก็มีสมบัติอื่นๆออกมาประมูลในนั้นก็รวมถึงวัสดุชั้นสูงหรือชั้นยอดสำหรับการกลั่นราชาแห่งศัสตราวุธและมียาเซียนระดับ7ประมูลด้วย ซึ่งทำให้ห้องประมูลคึกคักขึ้นอย่างมาก เพราะในดาราจักรของพิภพล่างผู้แข็งแกร่งกุฎเทพก็เป็นขั้นสุดยอดแล้วสมบัติระดับมกุฎจะไม่ปรากฏในการประมูลโดยง่ายๆส่วนใหญ่จะตกไปอยู่ในมือผู้แข็งแกร่งกุฎเทพของเหล่ากองกำลังใหญ่ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นดาราจากอัมพรเทลหรือธาตุดาราคุณหลุนสมบัติหลักยังคงเป็นระดับ7ถึงระดับ9ยกเว้นผู้แข็งแกร่งกุฎเทพที่อยู่ชั้นบนการแข่งขันหลักส่วนใหญ่อยู่ในแดนราชาเทพ หลัวซิวไม่เสนอราคาจนกระทั่งร่างของนักยุทธหญิงหลายคนปรากฏขึ้นบนแท่นสูงของการประมูลสายตาของเขาก็กระเพื่อมเป็นประกายขึ้นอย่างอดไม่ได้ มีนักยุทธหญิงทั้งหมด6คนและชาจือเยียนก็เป็นหนึ่งในนั้นถ้าก่อนหน้านี้หลัวซิวยังคงนึกว่าเขาโชคอยู่ข้างเขาแต่เมื่อเห็นนางหลัวซิวก็รู้ว่านางคือชาจือเยียนปราณที่คุ้นเคยแบบนั้นเขาจะไม่รับรู้ถึงความผิดพลาดอย่างแน่นอน สหายทุกท่านนักยุทธหญิงทั้ง6คนนี้มีความสามารถที่ดีมาก หากปลูกฝังพวกนางอย่างดีอย่างน้อยก็สามารถเข้าถึงแดนเทพฟ้าได้หรือกระทั่งถึงแดนราชาเทพหากปลูกฝังออกมาเป็นเตากลั่นยาอัคคีระดับราชาเทพได้คนหนึ่ง ข้าไม่ต้องพูดถึงประโยชน์ในนี้ทุกท่านก็รู้ดี อิงบูเฉิงกล่าวด้วยรอยยิ้มขณะยืนอยู่บนแท่นสูงทันใดนั้นผู้คนจำนวนมากในห้องโถงด้านล่างก็เห็นด้วยกับคำพูดเขา อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าหลังจากผลการฝึกฝนไปถึงราชาเทพแล้วทุกย่างก้าวของการบรรลุนั้นยากมากยกเว้นยาพิเศษอันล้ำค่าที่สามารถรับประกันการ 100% บรรลุได้สำเร็จนักยุทธหลายคนถูกจำกัดด้วยพรสวรรค์และความสามารถของตนเองแล้วหยุดที่ระดับหนึ่งไม่สามารถก้าวหน้าได้อีก ผลก็คือผู้คนจำนวนมากจะแสวงหาวิธีอื่นๆในการบรรลุแดนหนึ่งในนั้นคือการเก็บหยินเสริมหยางหรือวิธีการเพิ่มหยินเก็บหยาง ความแตกต่างระหว่างเพศอยู่ที่ว่าชายครองหยางและหญิงครองหยินไม่ว่าจะเป็นการเก็บหยินเสริมหยางหรือเสริมหยินเก็บหยางทั้งหมดสามารถสร้างเป็นวัฏจักรของการผสมผสานหยินและหยางเพื่อเพิ่มผลการฝึกตนของตนเอง หากสามารถเก็บหยินเสริมหยางนักยุทธหญิงที่มีผลการฝึกฝนแดนราชาเทพงั้นก็สามารถทำให้ผู้ฝึกตนชายราชาเทพมีโอกาสมากที่จะฝ่าฟันบรรลุแดน แม้แต่นักยุทธหญิงราชาเทพขั้นหนึ่งหลังจากเก็บหยินเพิ่มหยางแล้วก็สามารถทำให้ราชาเทพขั้น3มีโอกาส 90% ที่จะทะลวงผ่านไปถึงขั้น4ได้ ทันทีที่บรรลุแล้วก็คือราชาเทพขั้นปฐมภูมิก้าวเข้าสู่ราชาเทพขั้นกลางและอายุขัยจะเพิ่มขึ้นจาก1ล้านปีเป็น1,500,000 ปีทันทีซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่ง แน่นอนอุดมคตินั้นสวยงามแต่ความจริงนั้นโหดร้ายทาสหญิงระดับราชาเทพจะปลูกฝังขึ้นมาได้ง่ายดายที่ไหนกัน ชื่อเสียงของงานประมูลอัคคินพาของเราข้าคิดว่าทุกท่านที่อยู่ที่นี่มีความชัดเจนมาก หากคุณสมบัติของนักยุทธหญิงทั้ง6นี้สามารถปลูกฝังได้ดี ก็มีความหวังว่าจะไปถึงแดนราชาเทพอย่างแน่นอน อิงบูเฉิงพูดอีกประโยคหนึ่ง จากนั้นเขาก็พูดช้าๆนักยุทธหญิงทั้ง6นี้ถูกประมูลพร้อมกัน ราคาขั้นต่ำคือแก้วเทลชั้นกลาง3 ล้าน ทันทีที่ราคานี้ปรากฏขึ้นหลายคนก็ขมวดคิ้วทันทีราคา 500,000 แก้วเทลชั้นกลางก็เพียงพอที่จะซื้อเตากลั่นยาอัคคีที่มีผลการฝึกตนเทพมารขั้นสูงได้แล้วแต่นี่เป็นเพียงราคาขั้นต่ำราคาสุดท้ายจะสูงมากกว่านี้ เดิมทีมีผลการฝึกตนเทพฟ้าจำนวนมากที่สนใจต่างก็ส่ายศีรษะด้วยความมั่งคั่งของพวกเขาไม่สามารถซื้อเตากลั่นยาอัคคีที่สามารถบรรลุถึงผลการฝึกตนราชาเทพได้อย่างแน่นอน5 ล้าน ทันทีที่อิงบูเฉิงพูดจบเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นโดยตรง ราคาเพิ่มขึ้น2 ล้าน ทันใดนั้นทุกคนในห้องประมูลก็เพ่งมองไปยังที่ที่เสียงดังขึ้น นั่นเป็นชายหนุ่มสวมชุดคลุมสีขาวดำคนหนึ่งและสถานที่ที่เขานั่งคือพื้นที่ของผู้แข็งแกร่งระดับราชาเทพ ผู้แข็งแกร่งระดับราชาเทพก็มั่งคั่งมากเลยนะนักยุทธเทพฟ้าไม่น้อยแสดงความอิจฉาออกมา อิงบูเฉิงที่เป็นประธานในการประมูลก็สังเกตเห็นหลัวซิวอย่างเป็นธรรมชาติในใจค่อนข้างสงสัยเล็กน้อยเพราะก่อนหน้านี้เขาได้ตรวจสอบสถานการณ์ของนักยุทธหญิงทั้ง6คนนี้แล้วไม่ว่าตัวตนร่างกายหรือที่มาของพวกนางก็ไม่มีอะไรพิเศษ ข้าให้เงิน6 ล้าน ในขณะนั้นก็มีอีกเสียงหนึ่งดังขึ้นเป็นชายชราที่มีผมหงอกสีเทา เมื่อได้ยินคนเสนอราคาแข่งกับเขาหลัวซิวก็มองไปตามเสียงนั้นและชายชราผมหงอกก็มองมาที่เขาด้วยมุมปากที่มีรอยยิ้มเย็นชา ในเวลาเดียวกันนั้นหลัวซิวสังเกตเห็นว่าข้างหลังชายชราผมหงอกมีคนหนุ่มสองคนยืนอยู่เป็นคนสองคนที่กลัวเขาแล้วจากไปตอนที่อยู่ที่ทางเข้าลานประมูล นักยุทธหญิงเหล่านี้ไม่เลวข้าหนีสุนชานชอบขณะที่ชายชราผมหงอกพูดเขาปล่อยปราณของผู้แข็งแกร่งราชาเทพขั้นกลางออกมา7 ล้าน หลัวซิวเพิกเฉยต่ออีกฝ่ายหนึ่ง เขาเห็นว่าคนคนนี้น่าจะเป็นผู้อาวุโสของคนหนุ่มสองคนจงใจต่อต้านเขา8 ล้าน ชายชราผมหงอกยังคงเสนอราคาโดยไม่ลังเลในฐานะที่เป็นผู้แข็งแกร่งราชาเทพขั้นกลางคนหนึ่งทรัพย์สมบัติของเขาอย่างน้อยก็มีหลายสิบล้าน ในห้องโถงประมูลยังมีผู้คนมากมายที่ฝึกฝนวรยุทธ์การฝึกฝนแบบคู่แต่ก่อนที่พวกเขาจะเริ่มแข่งขันประมูลราคาก็พุ่งสูงขึ้นถึงขั้นนี้จนหลายคนขมวดคิ้ว ชื่อเสียงของงานประมูลอัคคินพานั้นไม่ใช่ปัญหาแน่นอนพวกเขากล่าวว่าคุณสมบัติของนักยุทธหญิงทั้ง6คนนี้นั้นไม่เลว ดังนั้นจะต้องดีแน่แต่คุณสมบัติที่ดีไม่ได้หมายความว่าในอนาคตจะสามารถปลูกฝังให้ถึงแดนเทพฟ้าได้และสามารถทำให้ตนเองบรรลุได้ ท้ายที่สุดแล้วผลการฝึกตนของนักยุทธหญิงทั้ง6นี้ต่างเป็นแดนเทพมารไม่น่าจะเป็นไปได้ที่หนึ่งในนั้นจะสามารถปลูกฝังสู่แดนราชาเทพยิ่งไปกว่านั้นตั้งแต่เทพมารไปจนถึงเทพฟ้าระหว่างนี้จะมีทรัพยากรและสมบัติมากมายนับไม่ถ้วนที่ถูกใช้ ภายใต้สถานการณ์ปกติราคาของนักยุทธหญิง6คนประมาณ10ล้านกว่าแต่ในตอนเริ่มต้นก็ถึง8ล้านและมีคน2คนแข่งขันกันมูลค่าจะเกินขอบเขตเดิมอย่างแน่นอน เมื่อคนอื่นๆยังลังเลอยู่ หลัวซิวก็พูดอีกครั้งอย่างใจเย็นตามที่คิด10 ล้าน 11 ล้านชายชราผมหงอกรีบตามอย่างใกล้ชิด20 ล้าน ทันทีที่ราคานี้ออกมาผู้ชมก็เกิดความโกลาหลเพราะราคานั้นเกินค่าของนักยุทธหญิงทั้ง6คนมากเกินไปแล้ว ชายชราผมหงอกก็ขมวดคิ้วเช่นกันแม้ว่าเขาจะมีทรัพย์สมบัติมากมายแต่นั่นเป็นการสะสมหลายหมื่นปีหลังจากที่เขากลายเป็นราชาเทพและเขาเอาออกมา20 ล้านในคราวเดียวเพื่อซื้อนักยุทธหญิง6คนแดนเทพมารเขาไม่เต็มใจอย่างยิ่ง อย่างไรก็ตามต่อหน้าต่อตาของผู้คนมากมายเขายอมรับว่าขี้ขลาดไม่ได้เพราะมนุษย์ต่อสู้เพื่อลมหายใจหนึ่งและพระพุทธเจ้าต่อสู้เพื่อธูปแท่งหนึ่ง25 ล้านชายชราผมหงอกโกรธจัดบวกเพิ่มอีก5 ล้านทันที ในเวลาเดียวกันเขามองไปทางหลัวซิวในดวงตาของเขามีรังสีแห่งการสังหารอยู่แล้วเขาตัดสินใจแล้วหลังจากการประมูลจบลงเขาจะหาโอกาสฆ่าผู้ชายที่ไม่รู้จักเจตนาของเขาคนนี้ในเมื่อเขาสามารถเอาออกมา20 ล้านได้แค่ฆ่าเขาการสูญเสียของเขาก็จะกลับมา35 ล้าน หลัวซิวเรียบนิ่งมากตั้งแต่ต้นจนจบและเสนอราคา10 ล้านโดยตรง ราวกับว่าสำหรับเขาความมั่งคั่งของแก้วเทลเป็นเพียงตัวเลขเล็กน้อย คราวนี้แม้แต่นักยุทธหญิง6คนบนแท่นสูงก็อดไม่ได้ที่จะมองมาทางนี้เมื่อรู้ว่าตนเองจะถูกประมูลออกไปพวกนางรู้ดีถึงชะตากรรมของตนเองว่าจะเป็นอย่างไรในอนาคต เพียงแต่พวกนางไม่รู้ว่าคนที่จ่ายเงินเยอะขนาดนี้เพื่อซื้อพวกนางนั้นจะมีความเป็นไปได้บ้างหรือไม่ว่าเขาจะดีกับตนเองเล็กน้อย ในขณะนี้หลัวซิวไม่ได้เปิดเผยตัวตนของเขาดังนั้นชาจือเยียนเลยไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร ข้าดูแล้วสหายหน้าไม่คุ้นไม่รู้ว่าสหายชื่ออะไร ชายชราผมหงอกค่อยๆลุกขึ้นและมองดูหลัวซิวอย่างเย็นชาในเมืองอัคคีนพานี้มีคนไม่มากที่ไม่กล้าให้เกียรติข้าหนีสุนชาญ เจ้าเป็นเหี้ยอะไรมีสิทธิ์อะไรที่ข้าต้องให้เกียรติเจ้า หลัวซิวเยาะเย้ยในการประมูลแข่งขันด้วยความยุติธรรมถ้าเจ้าสามารถจ่ายได้ก็จ่ายมิฉะนั้นก็หุบปาก เจ้าหาที่ตาย หนีสุนชาญโกรธจัดมาก เขาคาดไม่ถึงว่าผู้ชายคนนี้จะกล้าดูถูกเขาในที่สาธารณะ นี่คืองานประมูลอัคคีนพาถ้าเพื่อนยุทธหนีไม่เสนอราคาโปรดนั่งลง ในขณะนี้ อิงบูเฉิงซึ่งเป็นประธานในการประมูลกล่าวขึ้น เดิมทีนักยุทธหญิงซึ่งจะขายได้มากที่สุดคือ10 ล้านทันใดนั้นก็ขายได้มากกว่า30 ล้านอารมณ์ของอิงบูเฉิงในขณะนี้สามารถพูดได้ว่าดีมาก เบื้องหลังของงานประมูลอัคคีนพานั้นไม่เล็กและหนีสุนชาญก็ไม่กล้าสร้างปัญหาที่นี่หลังจากที่เขานั่งลงเขาก็ครุ่นคิดเล็กน้อยและในที่สุดก็เลิกเสนอราคา ถ้าเขาซื้อนักยุทธหญิงทั้ง6คนนี้ด้วยราคาที่สูงกว่าก็ถูกกำหนดให้ไม่สามารถรักษาเกียรติของเขาไว้ได้และจะถูกมองว่าเป็นคนโง่นอกจากนี้เขายังต้องเก็บแก้วเทไว้เพราะมีสมบัติที่เขาต้องการมากกว่านี้ในการประมูลครั้งต่อไป 55ถ้าไม่มีใครเสนอราคานักยุทธหญิงทั้ง6ที่มีคุณสมบัติดีและงดงามก็จะเป็นของเพื่อยุทธผู้นี้ อิงบูเฉิงประกาศผลสุดท้ายและหลัวซิวที่อยู่ด้านล่างก็โล่งใจเขายังกังวลว่าจะเกิดอะไรขึ้นในการประมูลโชคดีที่ทุกอย่างยังอยู่ภายใต้การควบคุม การประมูลดำเนินต่อไปบริการหญิงมาข้างหลัวซิวและกล่าวด้วยความเคารพว่าท่านวางแผนที่จะจ่ายแก้วเทลตอนนี้หรือรอการประมูลก่อนแล้วค่อยธุรกรรมดี ตอนนี้ก็แล้วกัน หลัวซิวยืนขึ้นเมื่อเทียบกับสมบัติอื่นๆ ที่ประมูลภายหลังเขาสนใจด้านชาจือเยียนมากกว่า ภายใต้การนำทางของบริการหญิงหลัวซิวมาที่ห้องใกล้กับห้องประมูลเขาวางแก้วเทลชั้นกลาง35ล้านไว้ในวงแหวนเก็บของเพื่อทำธุรกรรมให้เสร็จสิ้น นักยุทธหญิง6คนถูกนำตัวเข้ามาสายตาของหลัวซิวก็จ้องมองไปที่ชาจือเยียน หลังจากจ่ายแก้วเทลแล้วลานประมูลก็มอบม้วนหยกหนึ่งให้เขาตราบใดที่เขามีม้วนหยกนี้อยู่ในมือชีวิตของนักยุทธหญิงทั้ง6คนก็จะอยู่ภายใต้การควบคุมของเขา เพราะนักยุทธหญิงทั้ง6คนนี้ถูกลานประมูลฝังตัวต้องห้ามมีตัวต้องห้ามอยู่ชีวิตของพวกนางก็จะไม่ได้เป็นของพวกนางอีกต่อไปและแม้ว่าพวกนางต้องการฆ่าตัวตายก็ไม่สามารถทำได้ ดังนั้นตราบใดที่คนที่มีม้วนหยกก็เป็นนายของพวกนางไม่ว่าจะให้พวกนางทำอะไรก็ตาม แม้ในใจจะไม่เต็มใจแต่ภายใต้การควบคุมของตัวต้องห้ามพวกนางจะเชื่อฟังอย่างแน่นอน ในทำนองเดียวกันตราบใดที่ม้วนหยกนี้ถูกทำลายนักยุทธหญิงทั้ง6ก็สามารถหลุดจากตัวต้องห้ามได้รับอิสรภาพ หลัวซิวยกมือขึ้นโบกแล้วก็เก็บชาจือเยียนทั้ง6คนเข้าไปในโลกาจุดลมปราณบนแขนซ้ายของเขาเมื่อเห็นหญิงทั้ง6คนหายตัวไปคนของลานประมูลก็ไม่แปลกใจอะไร มีสมบัติอีกมากมายที่สามารถเก็บสิ่งของได้ หลังจากเสร็จสิ้นการทำธุรกรรมหลัวซิวไม่ต้องการอยู่ในลานประมูลอีกต่อไป ตอนนี้ในสมองเขาเต็มไปด้วยความคิดว่าทำไมชาจือเยียนจึงปรากฏตัวที่นี่และเกิดอะไรขึ้นในโลกเสวียนเทียน หลังจากนั้นไม่นานหลัวซิวได้ออกมาจากเมืองอคินพาและเมื่อเขาออกจากลานประมูลร่างหนึ่งก็ปิดบังลมปราณตามติดเขาอย่างเงียบๆในพื้นที่ทุรกันดารแห้งแล้งซึ่งห่างไกลจากเมืองอคินพาร่างของหลัวซิวหยุดลงอย่างช้าๆเขาสังเกตเห็นอีกฝ่ายตั้งแต่วินาทีแรกที่เริ่มติดตามเขาแล้ว ตามนานขนาดนี้ออกมาได้แล้ว เขาหันกลับมาช้าๆดวงตาของเขาจดจ้องอยู่กับอนัตตา อนัตตาสั่นสะท้านเล็กน้อยแต่คนที่ปรากฏตัวไม่ใช่ชายชราผมหงอกแต่เป็นชายร่างใหญ่กำยำที่มีลักษณะวัยกลางคนเขาสวมชุดเกราะสีเขียวอ่อนและสูงมากกว่า9ฟุตเหมือนหอคอยเหล็กหอหนึ่ง เจ้าเป็นคนของงานประมูลอคินพาหลัวซิวขมวดคิ้วเล็กน้อยเขาคิดว่าผู้ที่ติดตามเขาเงียบๆคือชายชราผมหงอกและเขาไม่มีการติดต่อใดๆกับชายร่างกำยำคนนี้เขาเลยนึกถึงคนภายในของลานประมูล เพราะสำหรับเมืองอคินพาแล้วเขาเป็นคนนอกคนหนึ่ง และแม้ว่าลานประมูลจะเป็นผู้ดำเนินการก็ไม่มีผลกระทบใดๆต่อชื่อเสียงของลานประมูล เจ้าสามารถซื้อนักยุทธหญิง6คนที่ไม่สำคัญด้วยแก้วเทลมากกว่า30ล้านได้ ดูเหมือนว่าเจ้าจะรวยมาก วางแหวนเก็บของและสมบัติอาวุธทั้งหมดบนร่างของเจ้าลงแล้วข้าจะไว้ชีวิตเจ้าชายร่างกำยำพูดพร้อมการดูหมิ่นในสายตาของเขา หนวกหู หลัวซิวไม่อยากเสียเวลา ดังนั้นเขาจึงเลือกโจมตีโดยตรงอย่างไม่ลังเลเขาเอื้อมมือออกไปคว้าหอกยุทธมังกรดำก็ปรากฏขึ้นในมือของเขา ในเมื่อเจ้าต่อต้านงั้นเจ้าก็ไปตายซะ ชายร่างกำยำยิ้มอย่างโหดเหี้ยมทันใดนั้นร่างกายของเขาก็ระเบิดปราณของผู้แข็งแกร่งราชาเทพขั้นปลายพร้อมชกออกไปทำลายสุญญากาศราวกับว่าหมัดของเขาเป็นภูเขาสูงตระหง่านแรงกดดันนั้นน่าประหลาดใจ หลัวซิวสามารถมองเห็นได้อย่างรวดเร็วว่าอีกฝ่ายเป็นผู้กลั่นร่างราชาเทพขั้นปลายและเขายังคงฝึกฝนกฎดั้งเดิมธาตุดุลความแข็งแกร่งและการป้องกันซึ่งเหนือกว่าผู้ฝึกตนในระดับเดียวกันมาก บูม การโจมตีของทั้งสองชนกันกลางอากาศหอกยุทธมังกรดำในมือหลัวซิวส่งเสียงฮัมและสั่นสะเทือนภายใต้แรงกดดันของกฎดั้งเดิมธาตุดินกลายเป็นเส้นโค้ง รู้ได้ว่าหมัดของอีกฝ่ายนั้นทรงพลังขนาดไหน ข้อดีของกฎดั้งเดิมธาตุดินคือน้ำหนักหลังจากที่น้ำหนักถึงระดับหนึ่งแล้วจะสามารถเพิ่มการโจมตีได้อย่างมาก ทำลายมันเพื่อข้า หลัวซิวตะคอกเบาๆกฎปริภูมิก็ใช้การด้วยหอกยุทธมังกรดำเป็นศูนย์กลางอากาศโดยรอบถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆ ทันที กฎดั้งเดิมธาตุดินซึ่งควบแน่นโดยใช้ร่างกำยำก็พังทลายลงภายใต้ผลกระทบของการฉีกขาดของอากาศสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปทันที ราชาเทพปริภูมิ ดวงตาของชายที่ร่างกำยำโลกกว้างกฎชั้นยอดเรียกว่าไม่มีผู้ใดสู้ได้ในแดนระดับเดียวกันเขาไม่เคยเห็นมาก่อนแต่เคยได้ยินมาก่อน เป็นกฎดั้งเดิมขั้นที่4เหมือนกันแต่กฎปริภูมิของอีกฝ่ายสามารถทำลายกฎธาตุดินของเขาได้อย่างง่ายดายสิ่งนี้ทำให้ในใจของเขาหวาดกลัวอย่างยิ่ง คาดไม่ถึงว่าสหายจะฝึกฝนกฎปริภูมิข้าไร้มารยาทลาก่อนชายร่างกำยำตะโกนเสียงดังแล้วหันหลังกลับและจะบินหนีไป แต่เขากำลังจะเคลื่อนไหวก็รู้สึกว่าพื้นที่ใกล้เคียงกลายเป็นของแข็งราวกับสร้างกรงขังเขาไว้ ชายร่างกำยำตะโกนเสียงดังดาบเล่มหนึ่งปรากฏขึ้นในมือของเขาผนึกกฎธาตุดินแล้วฟันออกไปแยกกรงอากาศออกจากกัน ทันใดนั้น ร่างของหลัวซิวได้เคลื่อนย้ายไปที่ด้านบนศีรษะของเขาพร้อมกดลงด้วยฝ่ามือ ยันค่ายกลหนึ่งได้ผนึกแน่นอยู่ในฝ่ามือของเขาค่ายสังหารระดับ8แห่งหนึ่งแผ่ออกมาครอบคลุมชายร่างกำยำในทันที